สวัสดีเจ้า พบเจอกับช่องวันเบียร์พากินพาเที่ยวเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้เบียร์ก็ได้ของกิ๋นลำๆ แซ่บๆ ของมักมาอีกแล้วนะเจ้า ซอยจุ๊เจ้า เป๋นซอยจุ๊รวมนะเจ้า ก็กราบสมาอภัยสำหรับตี้เปิ้นบ่กิ๋นจิ๊นดิบนะเจ้า แล้วก็บ่กิ๋นซอยจุ๊ตวย อันนี้ก็มักกั๋นเนาะเจ้า บ่จ้างว่าเมินๆ ได้กิ๋นเตื้อนึ่ง โดนจ่มโดนด่าก็กิ๋นเจ้า ส่วนผักกับผักแกล้มก็นี่ มีต้นหอม แล้วก็มีถั่ว ถั่วปีหรือว่าถั่วดอยนะเจ้า ตังนี้ก็มีมาแถมถาดนึ่ง มันปอใส่เนาะ กิ๋นกับข้าวเหนียวเจ้า ข้าวเหนียว 10 บาท 10 บาท จะกิ๋นกี่กำบ่ฮู้เนาะ เดี๋ยวขอกิ๋นน้ำนิดนึงเจ้า วันนี้เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางถ่าย บ่ได้ถ่ายในห้องครัวนะเจ้า วันนี้ อ่ะ ขยับเข้าหน่อย มาเจ้า กิ๋นลำๆ ตวยกั๋นเจ้า ก็ขอฝากเป๋นก๋ำลังใจ๋ กดไลก์กดแชร์หื้อตวยนะเจ้า มา กำแรก เปิ้นฮ้องหยังก็ ชูชิอีสานอีกอะ <laughs> อยากกิ๋นขนาด บ่ได้กิ๋นเมินแล้วเนาะ ซอยจุ๊ น้ำจิ้มเพี้ย ขมแต๊ๆ เสียงมันดัง เอาไว้ไก๋หน่อย บ่ค่อยมีคลิปลงนะเจ้า ทำงาน ทำแต่งาน กลางวันก็ทำงาน กลางคืนก็ทำงาน แต่น้ำหนักบ่ลดเจ้า ยิ่งทำงานยิ่งกิ๋นเยอะ ของขม เจอของขม <laughs> หวานเป็นลม ขมเป็นยา ก่ำลังซื้อมาตะกี้นี่เอง ปอกฝอละ มันฝอหรือว่ามันแก่ คันแทนา อันนี้เป๋นดอกจอก เคี้ยวได้ก่อ เหนียวมาก ขิว มีผักชีลาวอยู่นี่หน่อย คอแห้ง ถ้ามักสุดก็ผ้าขี้ริ้ว ตังเผ็ดตังขม เอาหยังใส่ดี เอาจิ๊นใส่ดีกว่า ยิ่งกินยิ่งขม อันนี้บ่ได้ใส่ดีเลยนะเจ้า เพี้ย เจ้าประจ๋ำเปิ้นหื้อมา อันนี้มันของจริง อันนี้มันของแท้ ฟังแค่เสียงน้ำลายก็แตก กึบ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  โอ้ เน้นเครื่องใน <laughs> บ่เน้นจิ๊นวันนี้ เหมาะ เหมาะอีหลี เคี้ยวเพลินเลย อีก 2-3 ปี๋ถ้าจะเคี้ยวถ้าจะไหวจะอี้ ปี้วันบอกว่า ต๋อนเนี้ยเคี้ยวได้ก็อยากกิ๋นหยังก็กิ๋นเลยเน่อ เดี๋ยวถ้าอีก 2-3 ปี๋เนี่ยจะเคี้ยวได้ก่ออี้นี่ <laughs> เดี๋ยวกิ๋นซอยจุ๊เสร็จแล้วก็จะไปทาสีต่อแล้วเจ้า ช่วงก่อนลอกสีเก่าออก ลอกสีเก่าออกเสร็จแล้ว ทาสีเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์คืนนี้น่าจะเสร็จ วันพูกก็น่าจะได้ทาสีบ้านต่อ บ่ได้เก่งแต่ว่าพอทำได้เจ้า เป๋นเว่งๆ ว่างๆ หยังก็ว่ากั๋นใหม่ นี่ก็หั่นบางดีแต๊ๆ เหมือนเปื้อนเบียร์ตี้อยู่ท่าขี้เหล็ก เป๋นลาบเป๋นก้อยหยังเกยกิ๋น กิ๋นตลอดอยู่ แต่ซอยจุ๊บ่กล้ากิ๋นอี้หว่า เหมือนอิ่มแล้ว เดี๋ยวเคี้ยวดอกจอกเล่นแหมกำ มันต้องชิ้นใหญ่หน่อย มา เดี๋ยวปิดท้ายกำนี้ จะเคี้ยวเมินๆ หน่อย เฮ้ย กลืนลงไป ตกไปในกระเพาะ บรึ้งเอาเลย ขออนุญาตกิ๋นน้ำกำนะเจ้า วันนี้บ่มีน้ำแก้คาว เพราะว่าเดี๋ยวทำงานบ่ไหว เจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า เบียร์ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดซับสไครบ์หื้อตวยนะเจ้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องเล็กๆ ช่องนี้ตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า ใหม่สูงค่ะ